ใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยสีสัน แต่ยังคงความเป็นส่วนตัว พร้อมไลฟ์สไตล์หรู ริมแม่น้ำเจ้าพระยา และ community ที่มีคุณภาพ กับย่านที่เหมาะแก่การอยู่อาศัยสำหรับทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ ทำเลที่มีศักยภาพด้วยตัวเลือกการเดินทางที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีเขียวจากสถานีกรุงธนบุรี ที่พาคุณมุ่งสู่ ซี บี ดี หรือย่านธุรกิจได้เพียงไม่กี่นาที หรือจากสถานีเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีทองและสายสีแดง ก็สามารถพาคุณไปสู่จุดหมายที่ต้องการได้อย่างสะดวกสบาย สิ่งอำนวยความสะดวกตอบโจทย์ทุกความต้องการ ทั้งห้างสรรพสินค้าระดับโลก ร้านอาหารขึ้นชื่อ โรงเรียน และโรงพยาบาล กับคอนโดมิเนียมที่ถือเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของโครงการที่อยู่อาศัยย่านเจริญนคร โครงการ The River by Raimon Land และพบกับห้องสุด Exclusive บนชั้น ห้าสิบเอ็ด ในรูปแบบ Simplex สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ตารางเมตร ซึ่งห้องเป็นรูปแบบ Fully Fitted ที่ได้ Built-in ครัวพร้อม Island มีไฮไลท์เป็นวิวพาโนรามาของแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเชื่อมต่อกับโซน Living Room และทำให้เกิดพื้นที่สำหรับ Family Time มีห้องอเนกประสงค์เป็นห้องสำหรับแม่บ้าน หรือห้อง Laundry ได้อีกด้วยค่ะ ถัดจาก Main Area ซึ่งเป็น Living Room จะเป็น corridor ไปยัง Powder Room ห้องนอนอีก สาม ห้อง และไฮไลท์ของห้องนี้จะอยู่ที่โซน Master Bedroom ซึ่งลูกค้าสามารถ take view โค้งแม่น้ำเจ้าพระยาได้แบบ Panoramic รวมถึงจาก Master Bathroom ที่เห็นวิวโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาจากมุมมองที่สวยจริงๆค่ะ และด้วยตำแหน่งซึ่งเป็นห้องมุมทำให้ทุกห้องนอนของยูนิตนี้สามารถมองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา พร้อมสีสันของกรุงเทพทั้งสองฝั่งได้อย่างไม่มีเบื่อเลยค่ะสำหรับห้องนี้ราคาตารางเมตรละ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ราคาขายรวม ห้าสิบห้าล้านหกแสนบาทค่ะ และวิวสุด Exclusive ในราคาสุดพิเศษแบบนี้ หาได้ที่ Bangkok Citismart เท่านั้นค่ะ สามารถติดต่อที่ปรึกษาด้านอสังหาริมทรัพย์จาก Bangkok Citismart ได้ที่ ศูนย์ สอง หก หก หนึ่ง แปด เก้า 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 หรือแอดไลน์ตาม คิว อาร์ Code นี้ได้เลยค่ะ